5 Fact ที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Mind Kombucha Pop
Mind Kombucha Pop ต่างกับโพรไบโอติกทั่วไปยังไงคะ
เพราะว่าเรามีทั้ง 3 อย่างค่ะ คือ Pre Pro Post Biotic รวมกันเป็น Synbiotic ค่ะ และนอกจาก Synbiotic ที่เราได้รับแล้วนะคะ เรายังได้ประโยชน์จากผงคอมบูชาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาร DSL สารกลูโคโรนิกเป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังใส่สารต้านอนุมูลอิสระผงมัลเบอรี่เข้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีทั้ง 3 ตัวเอกเลยค่ะ คือ 1 Pre Pro Post Synbiotic 2 ประโยชน์จากผงคอมบูชา และ 3 นะคะ ประโยชน์จากผงมัลเบอรี่ค่ะ
ทำไมเราควรเปลี่ยนจากโพรไบโอติกทั่วไปมาเป็นการทาน Mind Kombucha Pop คะ
เพราะว่าโปรไบโอติกของเรานะคะ ข้อที่ 1 คือ Mind Kombucha Pop เนี่ยผ่านการวิจัยมาค่ะ นอกจากจะรับสารสำคัญจากคอมบูชาแล้ว แล้วก็ผงมัลเบอรี่นะคะ เรายังได้ประโยชน์จากโปรไบโอติกถึง 2 สายพันธุ์ด้วยค่ะ ซึ่งเป็น 2 สายพันธุ์ที่ผ่านการวิจัยแล้วนะคะ ว่าสามารถเหลือรอดไปถึงลำไส้ของเราได้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยโปรไบโอติกทั้ง 2 สายพันธุ์น่ะหรือ 20,000 ล้านตัวจะเหลือรอดไปถึงลำไส้ใหญ่ ประกอบร่างกับผงคอมบูชาและผงมัลเบอรี่นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ Mind Kombucha Pop ยังได้รับการรับรองจากอย.และ NIA ด้วยค่ะ
สารสำคัญต่างๆใน Mind Kombucha Pop พูดมาตั้งหลายสารเลย แต่ละสารช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ขอบอกก่อนนะคะ ตัวแรกคือโปรไบโอติกค่ะ โปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ที่ดี หรือว่าเป็นตัวจุลินทรีย์ฮีโร่เนี่ยนะคะ ที่เราควรจะเติมเข้าไปในลำไส้ของเราเรื่อยๆ ซึ่งเรามีแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นจุลินทรีย์ 2 สายพันธุ์ด้วยกันคือ Lactobacillus salivarius แล้วก็ Lactobacillus paracasei ค่ะ ใน 1 ซองมีถึง 20,000 ล้านตัวด้วยกันนะคะ ส่งเข้าไปก็จะทำให้ลำไส้เราแข็งแรง ช่วยย่อย ช่วยเพิ่มเสริมภูมิคุ้มกันของเราในร่างกายค่ะ ส่งเข้าไปก็ทำให้สุขภาพของเราดีในหลาย ๆ ด้านนะคะ ตัวต่อมานะคะคือพรีไบโอติก เมื่อเราส่งจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปแล้วคือโปรไบโอติก แต่เราไม่ส่งอาหารไปให้อะค่ะ มันก็จะไม่อาจมีชีวิตที่แข็งแรงแล้วก็อยู่รอดต่อไปได้นะคะ อีกตัวหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ คือโพสไบโอติกค่ะ ก็คือเราส่งตัวจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปแล้วคือโปรไบโอติก ส่งอาหารเข้าไปทำให้เขาอะแข็งแรงแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในลำไส้ของเรานะคะ การใช้ชีวิตในลำไส้เนี่ยก็จะส่งสารออกมาที่เรียกว่าโพสไบโอติกค่ะ สิ่งนี้เนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้ร่างกายลดการอักเสบ ส่งผลดีต่อร่างกายโดยรวมนะคะโพสไบโอติกนะคะก็จะเป็นเหมือนสารที่หลั่งออกมาเมื่อจุลินทรีย์ใช้ชีวิตในลำไส้ของเราค่ะ เมื่อเราส่งจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไป ส่งอาหารเข้าไป เขาไปใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขาก็จะส่งสารต่างๆที่ดีอย่างเช่นโพสไบโอติกออกมาทำให้ร่างกายเราลดอาการอักเสบได้อย่างธรรมชาติด้วยนะคะ ก็จะส่งผลดีต่อร่างกายโดยรวมค่ะจำง่ายๆเลยนะคะโปรไบโอติกก็คือเป็นตัวสร้าง เป็นตัวจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไป pre ก็เป็นการกระตุ้นค่ะ ส่งเสริมให้เขามีสุขภาพที่ดีโพสก็จะเป็นตัวเสริมค่ะ ปล่อยสารต่างๆออกมาให้ดี เพราะฉะนั้นก็จะเป็น pre pro post กระตุ้นสร้างเสริมค่ะ นอกจากทั้ง 3 ตัวที่พูดมาแล้วนะคะ ยังมีไฟเบอร์อินูลินที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระจากผงมัลเบอรี่ แล้วก็สารที่มีประโยชน์มากมายจากผงคอมบูชาไม่กินไม่ได้แล้วนะคะ ครบจบในซองเดียวค่ะ
ใครเหมาะสำหรับการทาน Mind Kombucha Pop บ้างคะ
อยากจะบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ เพราะทุกคนต้องดูแลลำไส้นะคะ ลำไส้ของเราในทุกเพศ ทุกวัยนะคะ ก็คือต้องการพรีไบโอติก โปรไบโอติก และโพสไบโอติก รวมถึงสารสำคัญจากผงคอมบูชาและสารต้านอนุมูลอิสระเช่นกันค่ะ จะช่วยทำให้ลำไส้ของเรา happy ปรับสมดุลลำไส้ เมื่อสมดุลลำไส้เราดีภูมิคุ้มกันในร่างกายเราก็ดี ผิวพรรณเราก็จะสดใสนะคะ มีพลังแรงกายแรงใจไปทำงานต่อไปได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ Mind Kombucha Pop ของเราปลอดภัยค่ะ ได้รับการรับรองจากอย.และได้รับรางวัล NIA ด้วยค่ะ
มีอะไรที่อยากจะบอกกับคนที่ไม่เคยทาน Mind Kombucha Pop ไหมคะ
อยากจะบอกว่าใครยังไม่เคยลองทานต้องเปิดใจแล้วค่ะ ไม่ทานถือว่าพลาด เพราะ Mind Kombucha Pop ผ่านงานวิจัยมาแล้วนะคะ คุณจะเลือกทานโปรไบโอติกพรีไบโอติกโพสไบโอติกก็ต้องมีหลักการในการเลือกทานนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยโปรไบโอติกเหลือรอดถึงลำไส้ใหญ่แน่นอนค่ะ เพราะมีงานวิจัยรับรองค่ะ ดังนั้นในการที่คุณเลือกทาน Mind Kombucha Pop 1ซอง คุณจะได้ทั้งพรีไบโอติกโปรไบโอติกโพสไบโอติกประโยชน์จากคอมบูชาและประโยชน์จากผงมัลเบอรี่ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ว่าง่ายๆเลย 1 ซองได้ประโยชน์หลายด้าน ดีกว่าการไปซื้อโปรไบโอติกธรรมดาทานนะคะ